พี่เผด็จดีกว่าครับมา ครับแล้วก็ ท่าน แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักนะครับที่มาร่วมงานนะครับ จริงๆแล้ว วันนี้ของ ปีที่แล้วนะครับเราก็เจอกันด้วยบรรยากาศอบอุ่นนะครับคือถือว่าเป็น บารมีนะครับเป็น เกียรตินะครับเพราะว่าการที่คนนะครับจะมีพี่น้องเพื่อนฝูงที่หลากหลายวงการมารวมกันในวันคล้ายวันเกิดก็ถือว่าอย่างนี้ก็ถือว่ามีไม่มากนะครับ จริงๆก็ ไม่จะถึงคำว่าอวยพรนะครับก็ ทุกอย่างนะ ที่เผด็จมีหมดแล้วนะครับเหลืออย่างเดียวนะครับ ขอให้นะครับวันนี้ของปีหน้านะครับพวกเรามาร่วมอวยพรให้พี่เผด็จอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านเจ้าภาพนะครับที่มาให้เกียรติเราทั้งสองคนที่มา กล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับเรียนท่าน
ครับดังๆเลยครับท่านครับ
สุภาพบุรุษสุภาพสตรี ผมกับคุณเผด็จเนี่ยนะครับเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ 2515 นะผมถือว่าในเนี้ยทั้งหมดเนี่ยผมเนี่ยจะรู้จักคุณเผด็จมานานที่สุด นะครับแต่ว่ารู้จักกันมา10 ปีครับถึงได้พบกัน สาเหตุที่เรารู้จักกัน2515เลยคือคุณพ่อท่านเนี่ย นะครับ เป็นผู้บัญชาผมสมัยผมเป็นอาจารย์อยู่ในร้อยนะแล้วผมก็แยกทางออกไปทำงานพอพบอีกทีปี 2525 เมื่อผมมาทำงานกรมเอกชลิตยงใจยุทธนะครับก็ได้มีโอกาสพบปะกันมาโดยตลอดตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้แล้วก็คิดว่าอยากจะบอกคุณเผด็จว่า เราทั้งสองคนนี้รู้จักกันมาเนี่ย ถือว่านานมากจนพูดอะไรไม่ถูกนะครับว่าก็เข้าใจกันดีในการทำงานทำการต่างคนต่างก็เอื้อในการทำงานด้วยกันท่านก็ดีใจมากๆเลยที่ได้มีโอกาสมาในทุกๆวันเกิด ปีนี้ก็เป็นปีที่ท่าน 79 ผมเองก็ 78 วันจันทร์นี้จะ 79 แล้วนะครับผมเองก็ตามท่านมาติดๆนะฮะก็พวกเราที่อยู่กันตรงนี้นะด้วยความรักความผูกพันที่มีต่อเพื่อนของเราตรงนี้นะครับผมขอให้พวกเราครับจงช่วยกันตั้งจิตอธิษฐานอวยพรให้คุณเผด็จแข็งแรงมีแต่ความสุขตลอดไปครับสวัสดีครับ
ครับ คุณเผด็จเนี่ยผมต้องเรียกคุณเลยนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเราก็ หนุ่มๆเนี่ยเราก็เกเรกันเนาะทีนี้ผมเนี่ย ก็ ต้องมีคนที่คอย เขาเรียกว่าอะไรเป็น คอยช่วยเหลือเขาเรียกอะไรพี่คอยเวลาพวกเรามีอะไรเป็นอะไรไป ก็ได้พี่เดชนะครับจนกระทั่งอยู่ได้เป็นทุกวันนี้รอด
พี่ๆน้องๆเพราะว่าคงไม่มีใครแก่กับผมในที่นี้นะฮะ พอผมดูแล้วผมแก่ที่สุด นะก็ต้องขอบคุณที่ เสียสละเวลานะก็มาร่วม สังสรรค์การมานั่งพูดคุยกันนะแล้วก็ทำความรู้จักมักคุ้น นะ สำหรับผมก็เกิดมาก็คือในชีวิตนี้ก็ ไม่รับความทุกข์จากใครเลยนะแล้วก็พยายามทิ้งทุกอย่างที่เป็นความทุกข์ มีแต่ความสุขก็หวังว่า คุณพ่อผมตายตอนอายุ104ผมก็กะว่าจะหลังท่านสักปีหนึ่งนะครับ ขอให้ทุกคนในที่นี้อยู่ให้ถึงวันเกิดผมวันนั้นนะครับขอบคุณครับ